สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาพี่คนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะคะพี่สามารถโทรหาหนูได้นะคะพี่หรือว่า add ไลน์นะคะพี่0840659180นะคะพี่เบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะคะพี่ขาหนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่มาจากพี่องค์แรกนะ องค์แรกจะเป็นพระอย่างนี้จ้ะพี่เหมือนเขาเรียกว่าพระเหมือนทรงคล้ายๆพระพุทธแต่ไม่ใช่พระพุทธนะพี่นะนะคะ เหมือนคล้ายๆห่มคลุมนะคะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่นะคะ องค์นี้หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ700 บาทจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเดี๋ยวกลัวโดนถูกหัวนะ นี่ค่ะพี่ เนี่ยค่ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จะพี่เป็นตะกรุดนะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อนะรอยจานเหมือนหลวงพ่อเดิมนะคะพี่แต่หนูไม่มั่นใจนะคะพี่ไม่มั่นใจว่าเป็นข้อเดิมหรือเปล่าเนื้อก็ไม่ทราบค่ะพี่นะคะ เนื้อก็ไม่ทราบค่ะพี่นะคะ นะคะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาเป็นตะกรุดเก่าไม่รู้ที่นะคะพี่ เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้ก็700 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ ตะกรุดเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอุ้ยส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ เป็นของหลวงพ่อกลวยนะพี่นะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะ เหมือนคล้ายๆเอาไว้รอยจานไว้สักหรือเขียนอะไรสักอย่างนะคะพี่นะคะได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะเป็นทรงคล้ายๆเหมือนปากกานะคะพี่ เป็นทรงคล้ายๆเหมือนปากกาค่ะพี่นะคะมียันพร้อมนะพี่เขียนว่าหลวงพ่อกลวยนะรายการนี้600 บาทพอพี่จ๋าปลายทาง50 บาทนะพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเต่าค่ะพี่ขาด้านบนจะมีพระรอดนะ จะเป็นเต่าค่ะพี่ด้านบนจะมีพระรอดนะพี่องค์นี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้ค่ะพี่ขานะคะ ถ้าเกิดสนใจแล้วภาพไม่ชัดนะคะพี่ไลน์หาหนูนะพี่0840659180จ้ะนะคะ เป็นพระรอดค่ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เต่าพระรอดจ้ะขุนแผนปุถิมจ้ะพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นขุนแผนปุถิมนะคะพี่รายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ขุนแผนปูทิมจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่จ่ายเป็นหลวงพ่อทาบนะคะพี่ด้านหลังก็จะเป็นสีผึ้งแบบนี้นะคะพี่นะคะพี่ดูความเก่านะคะพี่รายการนี้หนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะอันนี้พกพาได้สะดวกสบายนะคะพี่หรือจะเอาใส่จี้เป็นสร้อยคอได้นะพี่นะทำเป็นจี้ก็ได้จ้ะพี่จ๋านะคะ 600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะพี่นะเปิดมาจะเป็นของหลวงปู่โตะจ้ะพี่ เปิดมาจะเป็นปิดตานะคะพี่ขาขอโทษจากหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะหลวงปู่ทิมนะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะพี่3องค์นี้นะคะ3องค์นี้หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่ตามภาพนะคะพี่นะคะตรงกล่องเขาเขียนนะว่าวัดละหารไร่นะคะพี่จังหวัดระยองนะ2519นะคะพี่นะ2517จ้ะพี่ขออภัยจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะพี่วัดละหารไร่นะ700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะเป็นพระกิ่งจ้ะพี่700 บาทเช่นกันจ้ะพี่อันนี้คุ้มมากนะพี่2องค์นะ2องค์700 บาทพี่ได้กล่องไปด้วยนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่ใต้ฐานก็จะต่อโค้ดนะคะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่นะคะ สวยงามจริงๆจ้ะพี่นะคะ มี2องค์นะพี่มีองค์เล็กองค์ใหญ่นะกิ่งค่ะพี่นะคะอันนี้คือองค์เล็กนะพี่นะคะ ตามภาพเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามจ้ะพี่นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่นะคะ เป็นกิ่งปู่โต๊ะนะพี่700 บาทจ้ะส่วนรายการจะพี่หลวงพ่อกลวยจ้ะพี่เป็นภาพหลวงพ่อกลวยนะพี่ด้านหลังจะมีตะกรุดอยู่1ดอกนะคะพี่600 บาทจ้ะด้านหลังจะมีตะกรุด1ดอกจ้ะพี่นะคะ600 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเขาเรียกว่าราหูอมจันทร์หลวงพ่อเดิมนะพี่อันนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นราหูอมจันทร์หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะพี่จะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะพี่700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นจันลอยปู่ทิมจ้ะพี่จันลอยปู่ทิมนี้700 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามจ้ะพี่นะคะ อันนี้700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จันลอยหลวงปู่ทิมจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋ารูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ไม่มั่นใจว่าหลวงพ่อทวดหรือเปล่านะคะพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะแพะจ้ะพี่แพะ600 บาทนะพี่นะคะ มีห่วงให้ด้วยนะคะพี่นะคะใต้ฐานเหมือนมีรอยจานนะคะพี่ต้องสังเกตดูดีๆนะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าแหวนจ้ะ แหวนเชือกถักเก่าลงรักหน่อยๆนะพี่500 บาทจ้ะ ลงรักหน่อยๆนะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อพิษนะคะพี่แต่ส่วนตัวดูไม่เป็นนะคะพี่เป็นตะกรุดเชือกถักเก่านะรายการนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ทิมพร้อมถุงซิปเก่าจ้ะพี่600 บาทจ้ะเป็นเหรียญปู่ทิมนะพี่พร้อมถุงซิปเก่าๆนะคะพี่นะคะ หลวงปู่ทิมค่ะพี่นะคะ วัดละหารไร่ค่ะพี่นะคะ อันนี้นะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้า ส่วนรายการนี้จ้ะพี่สมเด็จปกโพจ้ะพี่ เป็นพระสมเด็จปกโพจ้ะพี่500 บาทจ้ะเป็นยันตุ๊กตานะด้านหลังเขียนว่า39นะคะพี่เป็นอาราบิกไทยนะพี่นะ39นะพี่เหมือนก็ไม่ทราบว่าแปลว่าอะไรนะคะพี่รายการนี้500 บาทจ้ะพี่จ๋าขุนแผนปู่ทิมจ้ะพี่มีเศษจีวรนะพี่1จุดจ้ะ ด้านหลังเป็นเหมือน ดูทรงก็ไม่มั่นใจนะพี่นะทรงเหมือน อะไรอะ ไม่รู้ค่ะพี่ดูเองนะพี่นะ เหมือน อะไรนะหนูก็พูดไม่ถูกอันนี้600 บาทจ้ะพี่500 บาทพอจ้ะพี่ไม่มั่นใจนะว่าด้านหลังนี้เป็นอะไรนะพี่นะเนี่ยค่ะ เป็นขุนแผนปุถิม500 บาทจ้ะพี่จ๋าสมเด็จหยกจ้ะพี่อันนี้นะแผ่นทองหลุดนะคะพี่600 บาทพอจ้ะแผ่นทองหลุดนะคะพี่หนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เหรียญหล่อโบราณพ่อปล่อยวัดกำแพงจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะสวยงามมากค่ะพี่นะคะเหรียญพ่อจันทร์จ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เขาบอกว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่แต่ส่วนตัวแม่ค้าไม่มีความรู้นะคะพี่นะคะอาศัยถามเข้ามาอีกทีนะคะพี่รายการนี้500 บาทเช่นกันจ้ะ พี่จ๋าเหรียญหลวงพ่ออีห่วงเชื่อมจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ ห่วงเชื่อมนะคะพี่สวยงามมากนะคะพี่500 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นผ้าหูยานนะพี่เป็นผ้าหูยานนะคะพี่ขาเนื้อสนิมแดงนะคะพี่สนิมแดงลูกว่านะพี่นะเป็นเนื้อสนิมแดงลูกว่าจ้ะพี่จ๋า1,000 บาทจ้ะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระหูยานเนื้อสนิมแดงลูกว่า 1,000 บาทจ้ะส่วนอันจะเป็นพระกิ่งจ้ะพี่เป็นพระกิ่งเนื้อเมกสิทธิ์นะพี่มีรอยจานนะคะพี่ขาลงรักทองนะพี่องค์นี้600 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าพระยอดธงจ้ะพี่จับขอบเก่านะองค์นี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ มาเป็นจับขอบอย่างนี้นะคะพี่เป็นพระยอดธงนะหรือพระพุทธนะคะพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อพระใสจ้ะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทพอจ้ะพี่นะคะจังหวัดหนองคายนะคะพี่นะคะตรงกลางจะมีเพชรโตๆเม็ดสีขาวนะคะพี่รูปหล่อพระใสจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินปี15วัดท้ายน้ำกับพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่เขย่าเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในนะพี่ เขย่าเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในนะคะเนี่ยค่ะ500 บาทจ้ะพี่จ๋านี้ไม่ทราบนะคะพี่เป็นหูกลางนะหูกลางนี้ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะคะพี่นะคะได้มาแบบนี้ถ้าจะผิดบอกว่าพระที่หูกลางนะคะพี่นะคะพี่จ๋ารายการนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อลุงจ้ะพี่นะคะองค์นี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ วัดรามแก้วนะพี่นะหลวงพ่อลุงวัดรามแก้วนะพี่500 บาทจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อวิบูลย์จ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะพศ2อะไรเอ่ย246อะไร68ไหม ไม่แน่ใจนะคะพี่พูดผิดยังไงต้องกราบขออภัยนะคะพี่500 บาทจ้ะ พี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อจงนะคะพี่วัดหน้าต่างนอกนะคะพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่นะคะพี่600 บาทจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังเป็นยันนะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าชินสีหรือเปล่านะคะพี่หรือว่าอะไรนะคะพี่นะคะ เป็นพระเนื้อชินนะคะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าชินอะไรนะคะพี่นะคะเป็นพระกุด้วยค่ะพี่แต่ไม่ทราบกุจ้ะพี่500 บาทพอจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมห่วงเชื่อมจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่500 บาทจ้ะ ปู่เอี่ยมจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ปู่เอี่ยมจ้ะหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะคะอันนี้เขาบอกว่าเป็นระฆังหลังคอนะคะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆนะคะพี่สวยๆนะคะปุสุกจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบเนื้อนะคะพี่ได้มาแบบนี้ค่ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกค่ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆนะคะพี่500 บาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปจ้ะพี่ทรงสี่เหลี่ยมนะคะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เหรียญหล่อโบราณจ้ากรมหลวงชุมพรจ้ะพี่ อันนี้500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดแม่ค้าไปไวนะคะพี่ตามไม่ทันนะพี่ไลน์หาหนูจะพี่เบอร์โทรหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะพี่0840659180จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์อะไรนะคะพี่หนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่นะคะ ชินราชหลวงปู่เผือกจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันจะเป็นหลวงพ่อทวดค่ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนและภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะคุณลูกค้าสามารถโทรหาแม่ค้าหรือว่าแอดไลน์จากพี่0840659180จ้ะฝากกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกดพุทธคุณฝากเครื่องด้วยนะคะพี่ EP นี้หนูมีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ